สวัสดีค่ะ ก็มาต่อ EP 2 กันนะคะ วันนี้น้องกวางก็มาทำบุญที่วัดบัวขวัญพระอารามหลวงนะคะ เข้ามาในวัดนะคะก็จะมีจุดที่ถวายสังฆทานค่ะ ก็จะมีถาดเตรียมไว้ให้เราใส่ของนะคะ เพื่อนำไปถวายค่ะ หลังจากที่น้องกวางได้ถวายของเสร็จเดี๋ยวน้องกวางจะพาไปเดินชมบรรยากาศรอบๆนะคะ แต่อาจจะไม่หมดทุกที่เพราะว่าเดี๋ยวน้องกวางมีเรียนต่อค่ะ ตอนถวายน้องกวางก็ไม่ได้ถ่ายไว้นะคะ ก็เดี๋ยวจะข้ามไปตอนกรวดน้ำเลยดีกว่า หลังจากฟังพระสวดพระให้พรเสร็จแล้วก็มากรวดน้ำนะคะ ทางวัดก็จะมีจุดที่กรวดน้ำไว้ให้นะคะ จะอยู่ภายในตรงที่ถวายสังฆทานได้เลยค่ะ นี่ก็น้องกวางก็จะมาถ่ายบรรยากาศของวัดบัวขวัญให้ดูนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆและนี่คือทางเข้าที่น้องกวางเข้ามานะคะ ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายๆอย่างนะคะ แต่น้องกวางจะชอบตรงนี้เป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าดูสวยงาม มีหินย้อยลงมาด้วยค่ะ จะเหมือนถ้ำมาก ที่วัดบัวขวัญก็จะมีองค์พระพิฆเนศด้วยนะคะ เวลาน้องกวางแวะมาทีไรน้องกวางจะแวะมาไหว้ค่ะ แล้วก็จะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณด้วยนะคะ ค่ะ ต่อมาเราก็จะเดินมาให้อาหารวัวกับควายกันนะคะ เพราะว่าเป็นตรงที่เขาไว้ให้นักท่องเที่ยวหรือว่าผู้คนที่มาทำบุญให้อาหารกันนะคะ หากใครมาวัดบัวขวัญนะคะ วัดก็จะมีที่ทำบุญโลงศพนะคะ แต่น้องกวางไม่ได้ถ่ายไว้ค่ะ ก็จะอยู่ข้างหลังตรงให้อาหารนะคะ แล้วก็เราก็สามารถทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือได้เหมือนกันนะคะ เวลาน้องกวางไปก็จะเห็นโคกระบือวัวควายจะไม่ซ้ำกันเลยนะคะ เพราะว่าจะมีคนมาไถออกไปตลอด นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่ให้อาหารนะคะ หลังจากให้อาหารเสร็จนะคะ น้องกวางก็จะไปไหว้องค์พระพิฆเนศต่อค่ะ แต่ขอไปล้างมือก่อนนะคะ พอให้อาหารเสร็จนะคะ น้องกวางก็จะแวะมาไหว้องค์พระพิฆเนศก่อนนะคะ ก็ขอใส่แว่นหน่อยแล้วกันมองไม่เห็นค่ะ ตัวอักษรจะเล็กหน่อย ก็ตั้งจิตอธิษฐานเลยนะคะ เขาก็จะมีบทให้ตรงข้างหน้านะคะ หลังจากสวดเสร็จเราก็ขอพรตามที่เราต้องการค่ะ หากใครที่เป็นสายมูนะคะ ก็สามารถมาที่วัดนี้ได้ค่ะ จะมีให้มูหลายๆ องค์เลยนะคะ เวลาน้องกวางเหนื่อยจากการเรียนหรือว่าไม่สบายใจอะไร น้องกวางก็จะมาที่วัดบัวขวัญค่ะ มาทำบุญให้สบายใจขึ้น ต่อด้วยเติมน้ำมันตะเกียงประจำวันเกิดนะคะ น้องกวางก็จะมาเติมทุกครั้งเลยเวลามา ทางวัดก็จะมีเตรียมไว้ให้นะคะ เมื่อกี้น้องกวางเดินผ่านมาแล้ว เขายังไม่ได้จุดไฟ น้องกวางก็เลยว่าเดี๋ยวเดินกลับมาดีกว่า พอเดินกลับมาก็ได้เติมน้ำมันตะเกียงเลยนะคะ ก่อนปิดคลิปน้องกวางก็ขอตีฆ้องโชว์หน่อยนะคะ จัดไปเลยค่ะ 3 ครั้งค่ะ วันนี้น้องกวางก็ขอขอบคุณนะคะที่มารับชมรับฟังกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย